สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวบอยคือเก่าครับ ในช่องเชฟสถุนครับผม วันนี้เชฟสถุนก็มีเมนูครับ เป็นเมนูมาม่าเนาะ มื้อนี้เชฟสถุนก็มีนี่ครับ ผัดมาม่าขี้เหล้า เอา บ่แม่นขี้เมานะ ขี้เหล้าเด้อครับเด้อ ผัดมาม่าขี้เหล้า นี่ วัตถุดิบเฮาก็มีนะครับ เส้นมาม่าเฮาลวกมาแล้วเนาะ มาม่า แล้วก็มีเครื่องครับ นี่เครื่องบักพริก กระเทียม นี่เฮาตำไว้แล้ว แล้วก็มีเนื้อครับ เป็นเนื้องัวขึ้น แล้วก็ผักบุ้ง ผักกาด อีหยังนี่แหละนะครับ บาดนี้ แล้วก็มีไข่นำครับ ไข่ ใส่ไข่ไปเลย ใส่เบิดนี่ไข่ ใส่คักๆ แล้วครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็เอาน้ำครับ น้ำมันลงไป น้ำมันพืชเนาะครับเนาะ ส่ำนี้นะครับ พอแล้ว นั่นนี่ คือโฟงวะ อันนี้เราก็เอาเครื่องครับ เครื่องที่เราตำไว้ลงไปเลย ผัดนำกันเลยพี่น้อง นี่ มาเบิ่งครับ บาดวิธีการผัด ผัดเครื่องนะครับ ผัดเครื่องให้หอม นะ โอ้ย ยังไงก็แซ่บ นั่นเชฟสถุนได้จามนะครับ เครื่องเฮาได้แล้ว เฮาก็เอาหมูลงครับ ลงไปเลยนี่ บ่แม่นหมูครับ เนื้อ เนื้อ ครับ ผัดเลยครับ รวนให้สุกเลยนี่ ผัดมาม่าขี้เหล้าเพิ่นว่า สูตรเชฟสถุน นี่ ผัดเลยครับ โอ้ คือติดพอดีเลย เอ้ย ต่อไปเอาตอกไข่ลงเลยครับ สี่หน่วยแล้วครับ โอ้ ผัดไข่หรือผัดมาม่า ตอกลงครับ ผัดมาม่าขี้เหล้าเพิ่นว่า ขี้เหล้าผัดเนาะว่าซั่น ครับบาดนี้ไข่เต็มอาญาครับโคเล่มันสุก ไม่แตก ถ้าแม่นไข่เจียววันนี้พี่น้อง จักหน่อยครับเอาเร่งไฟจักหน่อยนี่ ไฟเพิ่นอ่อนโพด คนไปครับ ผัดไปเรื่อยๆครับม้วนไปเลย มันติดกระทะหลายก็พยายามคนหลายๆครับ สูตรเชฟกระทุนเอกเพิ่น ขี้เหล้า มาแล้วครับบาดนี้กำลังได้ไข่เฮา ไข่คือจามอยู่ข้างนอก บาดนี้ อยู่ข้างนอกกระจามครับบาดนี้ เป็นจังไดล่ะแซ่บได้นี่ ได้การนะครับ ต่อไปทำการเอาเส้นมาม่าลงเลยครับนี่เอาลวกมาแล้วครับ เทลงไปเลยครับ โอ้ กินเบิดบ้านบ่ครับนี่ มาเบิ่งครับบัดนี้ ผัดเลยครับ ครับผมบาดเฮาผัดได้ที่แล้วเด้อ เฮาสิมาทำการปรุงครับเครื่องปรุงเฮาก็มีนี่ครับนี่ ผงชูรส ขาดบ่ได้พี่น้อง โอ้น้ำตาลเนี่ยเอาใส่น้ำตาลก่อนก็ได้ ใส่ลงไป2ช้อน3ช้อน 2-3ช้อนไปเลยน้ำตาลพี่น้องเสียบ่แซ่บจังปรุงใหม่ ผมมีสูตรครับนี่เราใส่ผงชูรสไปเลยนี่ช้อนหนึ่งเบาๆ พอ ครับ แล้วก็ตามด้วยครับซอสปรุงรสครับ แม็กกี้หวาน เพิ่นบ่ได้โฆษณา พอครับ อีกจักหน่อยนะ โอ้หอมนะบาดนี้แล้วก็ตามด้วยครับนี่เชฟสถุนสูตรนี้ครับ สูตรขี้เหล้า ใส่ปลาแดกครับ เนาะเทใส่บวง ใส่ปลาแดกนำ เอาพอครับสองช้อนพอ ซ้ำนี่ มันสิเข้ม ผัดครับบาดนี้ ทำการผัดครับนี่ ครับผมบาดนี้ขั้นตอนต่อไปเราทำการใส่ผัก ใส่ผักเลยสิสุกแล้วมันสุกแล้ว ผักเฮากินเบิดบ้านครับนี่สูตรขี้เหล้า ใส่ลงไปโลด ผักยังจะใส่ คนใดบ่เนาะบัดถู จัดไปครับคนเลยนัวๆลงไปแดกมันลงครับนี่ครับ งาน เอาเฮียก็มีบัด เก็บใส่ กินเบิดบ้านพี่น้อง บ้าน นัวลงไปผัดมาม่าสูตรขี้เหล้า ผัดมาม่าสูตรขี้เหล้า คนลงไปครับหมุนกับหมุนสูตรนี้ เรียบร้อยครับบาด ผักเราได้เลยที่เริ่มไปที่แล้วผักนี่ นี่ครับเรียบร้อย นี่ครับต้นหอมบักพริกโรยลงไปโดดนี่ บาด เรียบร้อยครับ เป็นที่ซิดเส้น คนครับอันนี้ เรียบร้อยครับบาดมาแซ่บๆนำกันนะครับเนอะบาดนี้เนาะ ครับผม บาดนี้ผัดมาม่า ขี้เหล้าเฮา ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาทำการกินครับการซิมมาครับบาดนี้แซ่บๆนำเชฟสถุนครับ ใส่คำใหญ่ๆเอาอันนี้ก็ได้วะ นี่ โอ้ฮ้อนแน่เนาะ เป่าก่อนครับเดี๋ยวมันลวกปาก บักแตงครับ นี่ผักบ่หลายพี่น้อง มันจะบักแตงกับผักบัว คักขนาดแซ่บหลาย เช้าเที่ยงแลงพอดีครับ ลงกันครับหนัก สวดพระเขาเลยบัด ก็อนุญาต รับประทานแล้วเลยครับ ครับผมจะข้าวเลยพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง คักหลาย สูตรขี้เหล้า ขี้เหล้าเฮ็ด ผัดมาม่าขี้เหล้าครับ นี่เบิด ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อ อยากกินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าเด้อ หลายคนเหนื่อยยากลำบากนักหนาเพิ่นว่า จะอีหยังอีกล่ะ ลืมแล้วว่าซั่น แซ่บขนาดครับ เบิด เรียบร้อยครับ แล้วจะได้ถ้วย มัน โอ้ย เครื่องเผ็ด ครับผม ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้เชฟเกิกทุนแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้เจอกันเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ